หกศูนย์ตัวเองซื้อแล้วสิก็เลยบอกให้พูดอ่ะ ออกสิบเจ็ด ออกสิบเจ็ดออกสิบเจ็ด ขอมองขอมองทุกสิ่งรอบกายก่อนว่ามีอะไรมั่ง ตอนนี้เข้าไหนนะจ๊ะ เอาเลขอะไรดีนะ อ่ะใครชอบไปไหนก็ขอให้ฝันกันเอาเองแล้วกันนะครับ เอาไม่เอานะจะให้บอกเหรอ แล้วถ้าไม่ถูกล่ะ ไม่เป็นไรนั่นก็โดนมาหลายงวดแล้วนี่ สาริกาไร้ลังขอสาริกาไร้ลังจ้า แม่ครัวริมชนได้ไม่ดอกบัวแดงร้องตั้งแต่แรกแล้วจ้ะแม่จ๋า มาทีหลังนะไม่เป็นไรจ้ะ อ่าขอตอนแรกขอหวยตอนนี้เรื่องขอเพลงแล้วนะครับนะฮะเรื่องหวยยังไม่จบนะเพลงมาแล้ว ฟองฟางเพลงนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยพี่ ไม่รู้จักศิลปิน อ่ะเดี๋ยวขอร้องตรงนี้ก่อนแล้วกันเพลงเร็วให้หมดก่อน บังเอิญหัวใจเดี๋ยวหนูทวงอีกทีนะบอกมาด้วยนะอย่าลืมได้ครับ ทำให้รักทำไมทำให้รักทำไมเดี๋ยวจบเพลงนี้บอกเลขแล้วกันนะนึกไปด้วย อ่ะ ทำให้รักทำไมล่ะ อ่าเดี๋ยวคิดเลขไปด้วยก่อน อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เธอตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันควรใครสุดอะไรเหลือประมาณ ที่ ว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากทางวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ ชวนใกล้ ตาย
ไลฟ์สดอยู่
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอได้แต่เธอตอนเจอก็มองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใครสุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากทางนี้มา มาประทานความรักปักใจฉัน อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟโลมลามติดตามฉัน เปรียบใจฉันยังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย อ่า